อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับดูพิธีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบบ่ายวันนี้ มากดกันมาแล้ว Sweet Bonanza ไม่ได้อยู่ในช่วง Go Time แต่อย่างใดนะครับนะ FC ส่งมาให้ดูพี่ คูณพันลง2ดอก bet 40 สตังค์ได้มาเมื่อกี้เท่าไหร่ 2,000 กว่าก็ถือว่าโหดอยู่นะครับนะ bet 40 ตังค์นะอ่ะกดเข้ามาแล้วรอบที่แล้วด่าว่ายับยุยี่เกมนี้เรายังเล่นไม่ถึงคูณ50เลย นะถ้าไม่รวมว่าซูซุปเปอร์นี่แม่ง คูณแม่งโอ้โหแม่งหาไม่เจอนะไม่ต้องพูดถึงคูณพันในเหี้ยคูณร้อยก็ยังไม่เห็นนะครับนะอ่ะนานๆเข้ามาทีนึงก็ได้นะวันนี้ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรวันนี้ก็โดนไปแล้วรอบเช้านะก็ยังสะเทือนจิตใจไม่หายแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรก็500เองก็ถือว่าให้อภัยกันได้ <laughs> อยากได้บ้างไอ้เหี้ยคูณพันเนี่ยนะอ่ะโอเคไหมครับนะไม่ต้องพูดกันเยอะอวดเลยมาเอามา500พอบอกไปแล้วว่าเกมนี้ ไม่ค่อยใช่สายเท่าไหร่พี่คิงว่าแม่งจ่ายยากนะแต่ก็เหมือนที่บอกแหละก็มีคนเล่นแตกอยู่นะแต่อาจจะไม่ใช่เรานะช่วงนี้ไม่ค่อย love ค่าย Pragmatic เท่าไหร่พี่คิงว่าเกมหมาช่วงนี้ดูดี เกมหมากับเกม ซอมบี้ได้อยู่อนูบิสช่วงนี้ก็รู้สึกว่า หลายคนก็พูดเหมือนกันเลยว่าโอเคนะพี่คิงก็ว่ามันโอเคขึ้นเยอะนะตั้งแต่อัปเดตมารอบ2รอบหลังเนี่ยนะ หวังว่าคงไม่กลับไปเปรตนะ แต่ตอนมันมาใหม่ๆไม่ดีเลยนะกูพูดเลย ทั้งที่จริงๆเกมที่เพิ่งมาใหม่ๆนี้น่าจะแตกดีเหี้ยเสือกแดกชิบหายเลยแต่พออัพมาแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ก็โอเคขึ้นนะ ส่วนนี้น้องหญิงช่วงนี้ก็ หลายรอบแล้ว อีพิยาต้าอีพินาต้าเนี่ยรู้สึกว่าแดกกูเก่งแล้วช่วงหลังเนี่ยนะ มา เราหัวซุปเปอร์กันก่อน ถ้าไม่หัวซุปเปอร์น่าจะเห็นคูณพันยากไหมครับ คูณพันกู คูณพันอยู่ไหน โอ้โห2 บาท ว่าไม่มีแล้วล่ะคูณพันกูเนี่ย ใส่วง ไหนว่าคูณพัน กล้วย กล้วย อ่ะไม่ได้อีกโอ้โหมันครับ ว่าเยินได้ไหมนี่นะดูทรงแล้ว คุณสุดท้าย เรียบร้อย เหมือนเปรต โอ้โหไม่ได้ลุ้นอะไรเลย เห็นไหมคูณร้อยยังไม่ตกเลยจริง ไม่รู้อ่ะเกมนี้พี่คิงว่าไม่ค่อยโอในความคิดเรา Scatter ไปไหนหมดเนี่ย กล้วย เอา เต็มที่5 บาทแล้วตอนนี้อุ้ย scatter ไอ้ตัวรอบแรกมาแล้วนี่โอ้ยไม่ได้ลุ้น เสียดาย ไอ้โอ้โห ของฟรีมีไหม ของฟรีมีหน่อยก็ได้ลูก ได้ลุ้น2 ดอกเมื่อกี้ เอาลูกเอาอย่าค้างเอา ไม่จ่ายไม่ว่าอย่าค้างใส่อีกอ่ะปั่นก่อนไหมครับ ไม่ค่อยอยากซื้อเลยเนี่ยว่าหมดง่ายเนี่ยเอาจริงเกมเนี้ย เอาโอ้โห ไม่ลงโอ้240พอดีเลยอ่ะซื้อธรรมดาก่อน ซุปเปอร์ดูทรงแล้วไม่ต่างกันเลยพี่หญิงว่าซุปเปอร์แม่งแพงเปล่าด้วย เนาะ เอา อุ้ยอุ้ยคูณกูโอเคอ่ะมาก่อนพี่คิดว่าธรรมดาดีกว่าไหมภาคนี้ ไอ feature super นี่มันไม่เหมือนเกมจรวดนะ ว่าจรวดในซุปเปอร์น่าเล่นกว่าแต่ถ้าพอเป็นเกม Sweet Bonanza เนี่ยกูรู้สึกว่า ซุปเปอร์ไม่ค่อยโอเลย มี มีไอ้ยาบาทเดียว แต่รู้สึกคำนวณดีกว่านะเนี่ย นุ้ยโอ้โหคูณ4แต่ซุปเปอร์มันก็สตาร์ทคูณ20อะนะมันก็ได้อย่างเสียอย่างแหละแต่ตามที่เห็นนะก็ มันก็น้อยอุ้ยฟรีเอ้ย ไม่ฟรีนี่หว่าเยี่ยม3ตัวลืมไปไม่ใช่2ปั๊บ ต้องอันนี้3อันถึงจะแถม5หมุนลืม เรียบร้อย อันไหนก็โดนนะครับ ยากจังละคูณพันเนี่ย เอาซื้อไปเลยจบ จ่ายยากอะเกมนี้มากี่รอบก็โดนเนี่ยยังไม่ได้ตังค์เลยเกมนี้ภาคนี้นะ ให้ความรู้สึกว่าแม่งจะจ่ายยากไปไหนก็ไม่รู้ เอาเอ้ยฟ้าสวย คูณไอ้เหี้ยคูณอยู่ไหน โอ้ย12 บาทไอ้เหี้ยไอ้ยาคูณเถอะโอ้โห15 บาทไม่มีคูณพ่อมึง โอ้โหเป็ดจริง ยับ โอ้ไม่มีคูณเลยอ่ะ โอ้คูณ50ไอ้เหี้ยอย่าเว้าอย่าเว้านายสัตว์อย่าเว้าโอ้ยโอ้ยสีฟ้าสวยไอ้เหี้ยเขียวเขียวโอ้โหนี่3 บาทโอเคยังหลุด ปั๊บเอี้ยง โอเค แม่มานี่กำไร100 200เอาก่อนจังหวะนี้ อุ้ย มี spin มาก่อนเร็วมี spin มาก่อนสักดอกก็ได้มาเร็วอุ้ย โอเคแถมมา5หมุนนะครับ โอ้โหยื้อชีวิตไปก่อน เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยกล้วยกล้วย เฮ้ยกล้วยกล้วยโอ้โหแตงโมจินตลามาไหมแตงโมจินตลามาไหมมีฟ้าโอเคไอ้เหี้ยคูณอยู่ไหนคูณโอ้โห เนี่ยไอตอน5-6 บาทเนี่ยแม่งคูณ6-70แม่งไม่ลง เอา21ยังพอได้อ่ะโอเค20 30เอาหมดไหมครับปั๊บ โอ้กูก็สู้ชีวิตอยู่นะกูบอกก่อนเกมนี้ แต่ธรรมดาเหมือนจะดูดีกว่าป่ะครับนะ2ไม้เรายังได้เห็นหลักร้อย อ่ะ160พอไม่ปั่นแล้วเยอะเสียเวลาซื้อเลยจบๆได้2ไม้อ่ะไปลุ้นเอานิดๆหน่อยๆกำไรสัก500ก็เลิกแล้วเกมนี้ คูณ8มีแตงโม มีโอเคเอ้ยยาไม่ได้เหรอ โอ้โหมันขาดตัวเดียว โอเค เนาะธรรมดาดูดีกว่าพี่คิงว่าภาคนี้ ไม่ต้องคูณเวอร์หรอกเอาจริงคูณเวอร์แม่งก็ว่าวไม่จ่ายอยู่ดีเนี่ยแต่พออย่างนี้เราพอได้เห็นแบบดอกหนึ่ง50-60บ้าง แต่ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้จ่ายดีมากเลยนะมันก็เห็นอยู่นะ อุ้ยไม่ได้โอ้โห กล้วยอ่ะ มีชมพูโอเค โอเคโอเคสวย7 บาทมีโอ้โหโอเคสวยมีอีกดอกไหม ได้อยู่เอ้ยได้อยู่ดอกนี้ปั๊บ29บัมเข้าไปโอเค เอ้ยกลับมาแล้ว เกือบหลับกลับมาแล้ว เอ้ย มีโอ้โหไม่ได้ โอเคโอ้300ได้อยู่เนี่ยกำไรเท่าตัวนี่กูยิ้มแล้วเอาจริง มา ไล่ไปทีละ step นะครับ ซุปเปอร์ตัดทิ้งไปเลยไม่เล่นอะไรเยอะ มา ได้2ไม้โอกาสจะกำไรก็พอมีแต่มันจ่ายมา2ไม้นะมันจ่ายมาละ100อุ้ย กล้วยอุ้ยสวยกล้วยโอ้โหคูณรออยู่นี่คูณอุ้ยแอปเปิ้ลคูณโอ้โห7 บาท เนี่ยลายอย่างนี้จริงต้องให้กูนะ เอาโอเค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 ได้5หมุนโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากัน มา มีไม่ได้ โอเค เอาได้ตรงนี้โอ้คูณ2เองโอ้ไม่ได้อีกนี่อย่างละตัวเองแตงโมกับกล้วยเนี่ย สวย เขียวกล้วยโอ้โหยังไม่ได้เลย คูณ25มาว่าวทิ้งอย่างนั้น คนนี้แถมมา5หมุนแล้วนะนี่ ว่ามันนี่เรียบร้อยแล้ว คุณดูทรงมันนี่เรียบร้อยแล้ว แตงโมกล้วยอ่ะคูณอยู่ไหนนี่เอ้ยคูณไม่มีเลยอ่ะเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้โหไม่มีคูณเลยยัดพ่อม อ่ะใส่หมดแม็กไปเลย280นะครับจะอยู่จะไปก็ไม้นี่แหละ โอ้โหคูณพันแม่งอยู่ไหนสัตว์มึงดูไม่หล่นเลย หลอนดอกไปแล้วไหมครับ อุ้ย โอ้โหคูณนี่จังหวะนี้คูณลงสวยสัตว์โอ้ องุ่นไม่ได้โอ้แล้วคูณไปไหนหมดวะเพื่อนเอ้ย ดู นี่10 บาทอยู่นะ เอาคูณ3ฟ้าไม่ได้แม่งได้นิดเดียว กูละปวดหัว โอ้โหคูณหายเฉย สวยอุ้ยดอกนี้20ไอ้เหี้ยคูณโอ้โหคูณ6เอง ไอ้ยาโอ้ดอกนี้สวยจัดนี่ถ้าคูณสัก20หลุดเลย คูณ10ก็ได้ยังไม่ต้องคูณ20นะเมื่อกี้ แต่มันนี้ก็ไม่ขาดทุนแล้วดูทรง น่าจะนะ น่าจะกูใช้คำว่าน่าจะ เอา6 บาทนี้7 บาทแล้ว คูณโอ้โหเหี้ยไม่มีคูณอีกแล้วมันครับ อะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้แต่ดอกเมื่อกี้สวยจริง ตัวแพงลงเมื่อกี้ถ้าเราติดคูณสัก20 30แล้วเมื่อกี้กูหลุดแล้วจริงเนี่ยไอตัวหัวใจเนี่ย โอ้โหแม่งเสือกว่าวทำไมก็ไม่ใช่ว่าวหรือมันได้แค่6เมื่อกี้ เอาโอ้โหแม่งเอ้ย ลงหน่อยลูกเอ้ย คูณเคินคูณเคินกล้วยแอปเปิ้ล4 บาทนี่จังหวะนี้คูณลงแล้ว โอ้โหคูณเหมือนผีเลย โอ้น่าจะไม่รอดนะครับ อย่าว่าแต่คูณพันเนี่ยคูณ10คูณ20แม่งยังไม่หล่นเลยดูเห็นไหม เรียบร้อยเหลือ2หมุนแล้วไหมครับยากบอกเลยยากกลัวยาก เรียบร้อย2 เกมติด เป็ดจริงไป เป็ด10ลุ้นเข้า free spin free spin สักรอบเร็วช่วยด้วย ช่วยกูด้วยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเอ้ย เฉียดเฉียด กูเรียบร้อยดูทรงแล้ว เรียบร้อยจริง ไม่รอดนะครับ สู้ไม่ได้อยู่ดีเกมนี้เอาจริงเล่นยากกูพูดเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่พี่คิงยังไม่แตกในเกมนี้ โอ้อย่าว่าคูณพันคูณร้อยเรายังไม่เห็นเลยแม่งไม่รู้คูณพันอยู่ไหนไหมครับอ่ะโอเคไหมครับ500พอหอมปากหอมคอเกมนี้เหมือนที่บอกไปไม่ค่อยถูกจริตแล้วเท่าไหร่พี่คิงว่าเล่นแล้วไม่ค่อยได้ตังค์นะแต่เมื่อกี้มี FC ส่งมาก็มาลองดูขำๆได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ500ถือว่าพอได้ลอง จ่ายน้อยอ่ะพี่คิดว่ามันจ่ายไม้100 200เมื่อกี้มันก็มีไม้ที่จ่ายอยู่แต่ก็ตามที่เห็นนะครับนะซุปเปอร์แทบจะไม่หล่นอะไรมาเลย แล้วคำนวณว่า พอมันจ่ายมา2ไม้เมื่อกี้เหี้ยคูณหายเลยเห็นไหมนะก็อาจจะไม่ถูกจริตอะไรมันที่บอกไปนะอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันรอบเย็นแล้วกันวันนี้พักก่อน2รอบติดแล้ววันนี้โดนไป1,000แล้วนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนที่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ